ลองจินตนาการถึงโลกที่เราสามารถไขปริศนาลึกลับที่สุดของจักรวาลได้ โลกที่เราสามารถพัฒนายาที่รักษาได้ แม้กระทั่งโรคร้ายแรงที่สุด และโลกที่เราสามารถสร้างแบบจำลองสภาพภูมิอากาศที่ซับซ้อน เพื่อทำนายและป้องกันภัยพิบัติทางธรรมชาติ นี่ไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป แต่มันคืออนาคตที่ Quantum Computing กำลังนำพาเรามาถึง Quantum Computing คือการปฏิวัติทางเทคโนโลยี ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราคิดคำนวณ และทำความเข้าใจจักรวาลรอบตัวเราอย่างสิ้นเชิง มันคือการควบคุมพลังของกลศาสตร์ควอนตัม ซึ่งเป็นกฎฟิสิกส์ที่ควบคุมอนุภาคขนาดเล็กที่สุด เพื่อปลดล็อกศักยภาพในการประมวลผลข้อมูล ที่เหนือจินตนาการในวิดีโอนี้ เราจะสำรวจโลกอันน่าทึ่งของ Quantum Computing และผลกระทบที่จะเกิดคือค้นกับอนาคตของการวิจัย เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสู่โลกแห่งความเป็นไปได้ อันไร้ขีดจำกัด ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ที่คำนวณปัญหาซับซ้อนในไม่กี่วินาที คอมพิวเตอร์ทั่วไปอาจใช้เวลานับพันล้านปี นั่นคือพลังของ Quantum Computing Quantum Computing ประมวลผลข้อมูลมหาศาลพร้อมกัน จัดการปัญหาซับซ้อน เช่น การจำลองปฏิกิริยาทางเคมี เพื่อพัฒนายาใหม่ หรือทำความเข้าใจโครงสร้างโปรตีน เพื่อต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ Quantum Computing ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มความเร็วในการประมวลผลข้อมูล แต่มันคือการเปิดประตูสู่โลกใหม่ของความเป็นไปได้ ลองนึกถึงความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติกำลังเผชิญอยู่ เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือการค้นหาแหล่งพลังงานใหม่ Quantum Computing King สามารถช่วยเราสร้างแบบจำลองสภาพภูมิอากาศที่แม่นยำยิ่งขึ้น เพื่อทำนายผลกระทบของภาวะโลกร้อน หรือแม้กระทั่งออกแบบวัสดุใหม่ ที่มีคุณสมบัติเหนือจินตนาการ Chapter สาม ความแม่นยำในการวิเคราะห์ข้อมูล Quantum Computing ปฏิวัติการวิเคราะห์ข้อมูลมหาศาล เช่นชีวสารสนเทศศาสตร์ และเศรษฐศาสตร์ ช่วยให้นักวิจัยเข้าถึงข้อมูลเชิงลึก นำไปสู่การค้นพบใหม่ๆ และการตัดสินใจที่ชาญฉลาด Chapter สี่ ความท้าทายที่มาพร้อมโอกาส แม้ Quantum Computing จะมีศักยภาพมหาศาล แต่มันก็ยังเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นการพัฒนา Quantum Computer ที่มีประสิทธิภาพและเสถียรยังคงเป็นความท้าทายทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตาม ความท้าทายเหล่านี้ก็มาพร้อมกับโอกาสอันยิ่งใหญ่เช่นกัน ปัจจุบันมีบริษัทและสถาบันวิจัยมากมายทั่วโลก ที่กำลังทุ่มเททรัพยากรเพื่อพัฒนา Quantum Computing และเรากำลังก้าวเข้าใกล้ยุคควอนตัมอย่างรวดเร็ว Quantum computing is the future, and we are on the brink of a new era. Chapter ห้า เตรียมตัวสู่ยุคควอนตัม แล้วเราจะเตรียมตัวอย่างไรสำหรับอนาคตที่ขับเคลื่อนด้วย Quantum Computing คำตอบคือ การเรียนรู้การปรับตัว และการเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึง ไม่ว่าคุณจะเป็นนักวิจัย นักศึกษา หรือเพียงแค่ผู้ที่สนใจในเทคโนโลยีแห่งอนาคต การทำความเข้าใจพื้นฐานของ Quantum Computing และผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อโลกของเรา คือสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง Outro ก้าวสู่โลกอนาคตกับ Quantum Computing Quantum Computing ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือการปฏิวัติทางความคิด ที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเห็นและเข้าใจจักรวาล มันคือพลังที่จะช่วยให้เราเอาชนะความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ และสร้างอนาคตที่สดใสกว่าเดิม นี่คือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุด ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ช่วงเวลาที่ความเป็นไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด และเราทุกคนมีบทบาทในการกำหนดอนาคตของ Quantum Computing มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติควอนตัม และสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน Quantum Computing ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่คืออนาคตของงานวิจัย เตรียมตัวให้พร้อม แล้วมาร่วมสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ไปด้วยกัน อยากรู้ว่า Quantum Computing จะช่วยงานของคุณได้ยังไง กดติดตามเราสิ แล้วมาดูว่าอนาคตอยู่ใกล้แค่ไหน